สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพล เนตรศิริพร ผู้อำนวยการฝ่าย Wealthy Plus นะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม เพื่อจะนำเสนอกองทุนที่น่าสนใจอีกกองทุนหนึ่งนะครับ กองทุนนี้มีชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่ากองทุนเปิด Principal Asia Pacific Dynamic Income Equity หรือใครจะเรียกย่อๆว่า Principal APDI ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าความน่าสนใจของกองทุนนี้ก็คือลงทุนนะครับในหุ้นภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งต้องบอกว่า หุ้นในภูมิภาคนี้มีอัตราการเจริญเติบโต growth ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ยกเว้นในหุ้นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุฉะนั้นนะครับในเรื่องของการเติบโตเขาก็จะน้อย ฉะนั้นกองทุนนี้จึงยกเว้นไม่ลงทุนนะครับ นอกจากจุดเด่นในส่วนนี้แล้วเนี่ยยังคงลงทุนในหลักทรัพย์ที่เรียกว่าเติบโตสูงอย่างมั่นคง และมีการจ่ายเงินปันผลที่สูงด้วยนะครับ และเป็นการลงทุนแบบ Active Active คือการลงทุนที่มีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ สามารถ ซื้อเข้าขายออกนะครับตามข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยเราได้พันธมิตรมาจากทั่วโลก ฉะนั้นในกองทุนเนี่ยต้องสบายใจได้ว่าข้อมูลเราครบจริงๆแล้วนะวิเคราะห์เนี่ยมาช่วยกันทั่วโลก รวมทั้งสามารถซื้อขายได้เป็นประจำทุกวันนะครับ เป้าหมายของกองทุนเนี่ยนะครับผู้จัดการกองทุนวางไว้ที่ประมาณ 8% แต่เรามาดูดีกว่าในสไลด์หน้าถัดไปว่าณปัจจุบันเนี่ยกองทุนเนี่ยลงทุนได้เท่าไหร่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ตอกย้ำความเชื่อมั่นก็คือ 5 หลักทรัพย์อันดับแรกที่กองทุนนี้ลงทุน ก็จะมี AIA Group นะครับ มี Samsung นะครับ มี Bank HDFC นะครับ รวมทั้งไต้หวัน Semiconductor จะเห็นว่าใน 4-5 ประเทศหลักทรัพย์เนี่ยที่กองทุนนี้ลงทุนเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ นอกจากนี้เรามาดูดีกว่าว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาตั้งแต่จัดตั้งกองจะพบว่าผลตอบแทนโดยรวมของกองทุนนี้อยู่ที่ประมาณ 9% 9.08 เมื่อเทียบกับ Benchmark อยู่ที่ 4.1% จะเห็นว่าเพิ่มเติบโตมากกว่า Benchmark เท่าตัวนะครับ รวมทั้งเรามาดูเรื่องความผันผวนดีกว่า ความผันผวนกองทุนนี้อยู่ที่ 10.45 ในขณะที่ Benchmark เนี่ยสูงกว่าอยู่ที่ 12.1 12.51 นะครับ ก็ในส่วนของตอบแทนก็สูงกว่านะครับ ความผันผวนก็น้อยกว่า น่าสนใจทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับแต่ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากกองทุนนี้ลงทุนในกองทุนของมาเลเซียฉะนั้นนะครับความเสี่ยงของกองทุนเนื่องจากลงทุนต่างประเทศด้วยแล้วเนี่ยจะความเสี่ยงจะค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ระดับ 6 แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้สูงจนเกินไปรวมทั้งนะครับ สำหรับคนที่จะมาลงทุนก็ต้องเข้าใจในเรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนื่องจากการลงทุนเนี่ยของเราจะต้องแปลงจากอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทเป็นเงินริงกิตของมาเลเซียนะครับแล้วเปลี่ยนจากเงินริงกิตเนี่ยก็เป็นเงิน US ดอลลาร์เนื่องจากต้องไปลงทุนในภูมิภาคเอเชียนะครับ โอเคแต่นอกจากนั้นผมมองว่านะครับ การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงนะครับถ้าผู้ลงทุนมีความเข้าใจนะครับกองทุนนี้เป็นกองทุนหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะให้นะครับเข้ามาในพอร์ตการลงทุนตัว Unit Link ของ FWD นะครับเพียงแต่ท่านจะลงทุน 100% หรือกระจายความเสี่ยงนะครับเป็นตัวนี้ส่วนหนึ่งตราสารหนี้ส่วนหนึ่งหรือเป็นกองทุนหุ้นในประเทศก็ได้อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านแต่ต้องบอกว่ากองทุนนี้ เจ๋งจริงๆจัดไปครับสวัสดีครับ